บนผนังเพิงผายาวขนานลำน้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ปรากฏงานศิลปะสมัยก่อนประวัติศาสตร์เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วจำนวนกว่า สามร้อย ภาพเขียนด้วยสีแดงจากผงดินเทศผสมยางไม้ วาดเป็นภาพสัตว์บุคคลได้แก่ภาพปลาและช้างบนผาขามภาพปลาบึกช้างเต่าหรือตะภาพน้ำประกอบภาพฝ่ามือและเครื่องมือจับสัตว์น้ำเช่นไซ อวนรวมจำนวนมากกว่า สามร้อย ภาพบนผาแต้ม ภาพคนภาพฝ่ามือบนผาหมอนและภาพคนจูงสัตว์ในท้องนาคล้ายกำลังไถนาบนผาหมอนน้อย นอกจากสุนทรียภาพความงามแล้วภาพเหล่านี้ยังบ่งบอกถึงการดำรงชีวิตแบบเกษตรกรของผู้คนบนแผ่นดินอีสานมานานกว่า สามพัน ปีแล้ว กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย